หลายท่านอาจจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่แปรรูปจากถั่วดาวอินคาออร์แกนิก ภายใต้ชื่อแบรนด์ชาโลม ของบริษัทชาโลมเฮลท์จำกัด
ชาโลมเฮลเริ่มก่อตั้งมาเมื่อปี 2557 นะคะ แล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยระยะเวลาก็ประมาณ 7 ปี โดยที่ช่วงแรกของเราอะค่ะ เราส่งเสริมให้เกษตรกรนะคะได้ปลูกพืชดาวอินคา ซึ่งพืชตัวนี้เป็นพืช original มาจากประเทศเปรู แล้วบริษัทของเราเนี่ยได้เริ่มทำ contract farming กับเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็เราก็จะคัดจาก ผลผลิต ที่ดีที่สุดในการที่จะนำมาผลิตเป็นสินค้าของบริษัท
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ SHOP Channel ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใคร ชั่วโมงนี้พบกับแคสไมเปิลปานิสราคงสถิตมั่นนะคะ วันนี้เราจะมาดูแลสุขภาพตัวเองไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมจากแบรนด์ของชโลมนะคะ เปิดตัววันนี้วันแรกเลย แล้วก็มาในเซ็ตที่คุ้มค่ามากๆค่ะ ได้รับไปเลยนะคะ กับแบรนด์จากชโลมค่ะคุณผู้ชมรวมกันถึง 3 กระปุกในเซตนี้นะคะ 1 กระปุกค่ะจะมีจำนวนถึง 60 แคปซูลด้วยกัน รวมกันทั้งหมดจะได้ไป 180 แคปซูลนะคะ ถ้าเกิดว่าทานวันละ 2 เม็ดสามารถที่จะทานได้ถึง 90 วัน 3 เดือน แล้วก็ได้รับของแถมเพิ่มด้วยนะคะ เป็นน้ำมันถั่วดาวอินคา โดยวิธีธรรมชาติค่ะ รหัสสินค้า 121395 จากราคารวม 2,670 บาท shop price 1,290 บาทนะคะ ใครอยากดูแลสุขภาพร่างกาย ด้วยการที่ทานค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่ได้มาจากถั่วดาวอินคานะคะ เซตนี้ขอแนะนำราคาที่นำมาฝากราคาดีจริง ๆ รวมถึงไม่มีค่าจะส่งนะคะ จะส่งฟรีทั่วประเทศด้วย และชั่วโมงนี้ค่ะผู้ชมแคสเมเปิลไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับเจ้าของแบรนด์อีกหนึ่งท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับพี่เอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเบลเบิล
สวัสดีค่ะพี่เอ พี่เอแนะนำถึงแบรนด์ของเราหน่อยชโลมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วแบรนด์ชาโลมเนี่ยเราบริษัทเรามีประมาณ 7 ปีได้แล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทมา
ค่ะ
เริ่มต้นของแบรนด์ชาโลมเนี่ยเราได้เห็นว่าเกษตรกรในภาคเหนือเนี่ยมีความลำบากในการใช้ชีวิต
ค่ะ
เพราะว่าเขาเองก็ต้องปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เราก็เลยดูว่ามีพืชตัวไหนบ้างที่จะสามารถที่จะปลูกได้ในภาคเหนือ
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเองก็ได้มาค้นเจอถึงผลิตภัณฑ์ถึงตัวดาวอินคา
อ่า
ซึ่งตัวดาวอินคาเนี่ยนะคะจริงๆพืช
ค่ะ
original ของเขาเนี่ยเป็นพืชของประเทศเปรู ซึ่งประเทศนี้เป็นประเทศจะบอกว่าเป็นป่าปอดของโลกก็ว่าได้น้องเบเบิล
อ่า อ๋อ คือ original มาจากทางฝั่งโน้น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ว่าสามารถปลูกในภาคเหนือของบ้านเราได้
ถูกต้องคือเขาเป็นเส้นศูนย์สูตรเดียวกันต้องบอกเป็นความโชคดีของประเทศไทย
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ว้าวและทีนี้ที่สำคัญก็คือในชนเผ่าอินคาเนี่ยเขามีอายุยืนมากซึ่งอายุเขา60กว่าเนี่ยเขายังปีนเขาได้อยู่เลยนะเมลเบิร์น
อือฮึ แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากก็เลยทำให้มีชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาไปลองดูว่าเอ๊ะชนเผ่าอินคาทำไมเขาถึงแข็งแรงมีการใช้ชีวิตที่แบบ60กว่ายังปีนเขาได้ก็เลยไปเจอพืชตัวนี้นั่นแหละคือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าซาชาอินชิแต่คนไทยเนี่ยเราเรียกว่าดาวอินคา
อ๋อ ค่ะ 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 คุณผู้ชมนะคะ60ปีนเขาเหมือนเด็กอายุ20เลยเรา 30 กว่าก็ปีนเขาไม่ไหวแล้วนะ
ประมาณนั้น ใช่เขาก็เลยไปเจอว่าในดาวอินคาเนี่ยหรือซาชาอินชิเนี่ยเขามีโอเมก้า3ที่สูงมากเลยนะคะสูงกว่าปลาทะเลถึง10เท่า
ค่ะ 1แคปซูลของเรานี่เทียบเท่ากับปริมาณโอเมก้า3นะคะคุณผู้ชมเทียบเท่ากับปลาแซลมอน
85 กรัมของปลาแซลมอน
85 กรัมของปลาแซลมอนเนี่ยคุณผู้ชมชิ้นหนึ่งประมาณคืบหนึ่งปลาแซลมอนถ้าเราไปซื้อเนี่ยราคาประมาณ 200-300
โอ้
ทานทุกวันไม่ไหว
ไม่ไหวเพราะว่าเงินในกระเป๋าตังค์
เปลืองเงิน <laughs> เงินในกระเป๋าตังค์
<laughs> ไม่ใช่ทานไม่ไหวเพราะไม่อร่อยนะเงินในกระเป๋าตังค์จะน้อยลง
อร่อยแต่ไม่ไหวจริงๆเพราะว่าราคาสูงมากนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูรูปร่างก่อนอันนี้คือถั่วดาวอินคาของจริงเลย
<laughs> ใช่ค่ะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ลักษณะของเขาจะเหมือนดาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนไทยถึงเรียกว่าดาวแล้วด้วยที่เขามาจากประเทศเปรูเราเลยเอาสองคำนี้มาผสมกันว่าเป็นดาวอินคา
นะคะ ค่ะ อ๋อ
เหมือนอย่างที่เมื่อกี้เพจได้เกริ่นไปว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าซาชาอินชิตัว
ค่ะ ตรงส่วนไหนที่ใช้ได้คะพี่เอ๋พอเรากระเทาะมาจะเจอสีดำอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะหลังจากที่เราได้ฝักมาแบบนี้ใช่ไหมคะเรากระเทาะเปลือกออกรอบนึงเราจะได้เป็นเม็ดสีดำแล้วเรากระเทาะอีกเม็ดหนึ่งกระเทาะอีกรอบนึงเราจะได้เป็นเม็ดสีขาวซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละที่คือส่วนที่สำคัญของเขาก็คือน้ำมันโอเมก้า3เขาเนี่ยจะอยู่ในเม็ดสีขาว
ค่ะ ก็คือเม็ดนี้ ค่ะ ตรงนี้
ถูกต้อง
ต้องกระเทาะเปลือก2รอบด้วยกัน
ใช่
แล้วก็ใช้วิธีการสกัดเย็นออกมานะคะคุณผู้ชมทีนี้ประโยชน์ของถั่วดาวอินคาจะมีประโยชน์อะไรต่อร่างกายเราบ้าง
สกัดเย็นใช่ ถ้าพูดถึงตัวเหมือนที่เมื่อกี้พี่เอกเกริ่นไปว่าเขาได้รับรางวัล
ค่ะ
superfood ก็เพราะว่าเขามีโอเมก้า3เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าในส่วนของคำว่าโอเมก้า3เนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายของเรายังไงคือถ้าคุณผู้ชมลอง
อ่า ค่ะ อือฮึ
search ดูเลยได้เลยนะคะว่าโอเมก้า 3มีประโยชน์ยังไงเนี่ยจะเห็นเลยว่าขึ้นมาเป็นแบบพรึบเลย
ค่ะ เวลาเราเห็นโฆษณานมเด็กอะไรก็จะมีโอเมก้า3
ประมาณนั้นใช่แต่ว่าเอาเฉพาะเจาะจงเนาะอย่างสำหรับคนที่อย่างเราเข้าใจอยู่แล้วว่าโอเมก้า3นี่คือไขมันดีถูกต้องไหมคะเมลเบิร์นเพราะฉะนั้นไขมันดีเนี่ยประโยชน์ของเขาก็คือช่วยทำให้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ จริงค่ะ
LDL หรือคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเนี่ยลดลงคือว่าง่ายๆคือตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเราผูกพันกับไขมันมาตลอดถูกต้องไหมคะ
อือฮึ อ๋อ ค่ะ จริงค่ะ
กินหมูกินไก่หรือเราเวลาเราทานบิงชูปิ้งย่างขนมหวานหรือแม้แต่กระทั่งที่เราทานขนมขบเคี้ยว
อ่า ค่ะ อ่า
เราก็ได้ไขมันเข้าไปแต่อันนั้นคือไขมันอะไรคะน้องเมลเบิร์น
ค่ะ ไขมันเลว
ไขมันทราน
จริง
แน่นอนเพราะฉะนั้นพอเวลาเราทานเข้าไปเยอะๆตั้งแต่วัยเด็กจนเราอายุมากขึ้นเนี่ยพอเวลาเราไปพบแพทย์หรือเวลาเราไปตรวจหมอเนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่า
ค่ะ อือฮึ
ต้องทานยาลดไขมันนะครับ
ไขมันในเลือดสูงแล้วนะคะ
คอเลสเตอรอลสูงนะคะคุณป้า ซึ่งตรงนี้นั่นเองเป็นการบอกว่าการทานโอเมก้า 3 หรือไขมันดีเนี่ยจะทำให้ LDL เราลดลง
คุณผู้ชมดูนะคะระดับไขมันในช่องท้อง 1-5 เนี่ยถือว่าปกติ 6-14 เริ่มมีความเสี่ยงแต่ถ้าเป็นระดับค่ะ
ถูกต้อง
15-59 แล้วเนี่ยมีความเสี่ยงสูงเลย
โอกาสที่จะเกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาทันทีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไขมันอุดตันในเส้นเลือดถ้าไปอุดตันที่สมองเป็นยังไงคะเมลเบิร์น
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยน่าห่วง
มีโอกาสเส้นเลือดในสมองแตก
เหมือนที่เราเห็นข่าวใช่ไหม
นะคะคุณผู้ชม เหมือนเป็นภัยเงียบนะคะตรงนี้อย่างที่บอกไปเลยในภาพจะเห็นว่าไขมันในเลือดสูงเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด
ถูกต้อง ใช่ถ้าไปที่สมองก็เป็นสโตรกได้
ถ้าเป็นที่หัวใจ
แล้วถ้าไปที่หัวใจล่ะหัวใจวายเฉียบพลัน
ถูกต้องนะคะคุณผู้ชมอันตรายของไขมันในเส้นเลือดสูงค่ะจะทำให้เส้นเลือดแดงอุดตัน
ใช่ค่ะ
สาเหตุสำคัญเลยของโรคหัวใจขาดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่
ทำให้หลอดเลือดแดงแข็งนะคะถ้าเกิดว่าเราทานอาหารที่มีไขมันสูงอาหารที่มันมีน้ำมันเยอะๆอาหารทอดๆ
อาหารทอดอาหารปิ้งย่างเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องดูแลรีบหันกลับมาดูแลสุขภาพของเรา
ค่ะ
รีบเติมโอเมก้า 3 ทันที
และยิ่งถ้าเราไม่ค่อยออกกำลังกาย
มากเลยทีนี้
ก็จะทำให้พวกไขมันตรงนี้สะสมในร่างกาย
สะสมไปเรื่อยๆกลายเป็นบางท่านไขมันพอกตับ
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถ้าเกิดว่าคนผอมๆเป็นได้ไหมคะไขมันในเลือดสูง
น่ามีโอกาสอย่ามองที่แค่ความผอมหรือความอ้วนเพราะไขมันเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยทั่วร่างกายเลยเพราะฉะนั้นการที่ไขมันเขาก็ไปกับเส้นเลือดเขาไปอุดตันตรงไหนเนี่ยเราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิธีเดียวเท่านั้นที่จะรู้คือไปพบแพทย์พอพบแพทย์ปุ๊บคุณหมอบอกเลยจัดยาค่ะ
จริงคือในออฟฟิศเราเนี่ย
ลดคอเลสเตอรอลมาเลย
หลายท่านคุณผู้ชมที่แบบผอมๆเลยนะตัวเล็กๆแต่พอไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพมาประจำปีเนี่ยเห็นเลยว่าคอเลสเตอรอลสูง
น่า
คือ LDL เนี่ยไขมันเลวสูงในร่างกาย
ซึ่งอันนี้น่าห่วง
ถูกต้องนะคะทีนี้ดาวอินคาเนี่ยเรื่องผลวิจัยเขาจะช่วยอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้เราพูดถึงโอเมก้า 3 ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องไขมันเสร็จปุ๊บเหมือนอย่างที่เมื่อกี้น้องเมลเบิร์นเกริ่นไปว่าอย่าลืมนะบางทีเราดูโฆษณานมเนี่ยมีนมผสมโอเมก้า
ค่ะ
3 เรายังแบบมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
ลูกฉันต้องได้ทานนมผสมโอเมก้า 3 ใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าจริงๆแล้วโอเมก้า
ถูกต้อง ค่ะ
3 เนี่ยบำรุงสมอง ในเด็กคือการบำรุงแต่ในผู้ใหญ่อย่างเราล่ะคะ
ค่ะ อืม
ต้องป้องกัน
อ๋อ
<laughs> ป้องกันอัลไซเมอร์อย่าลืมนะคะว่าไขมันที่สำคัญที่สุดในส่วนหนึ่งของร่างกายของเราก็คือสมองถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้โอเมก้า3ในพืชกับสัตว์แตกต่างกันยังไงคะพี่เอ๋
เป็นคำถามที่ขอบคุณมากเลยน้องเบเบิลอย่าลืมว่า
เพราะอย่างที่บอกไปว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราทานแซลมอนเนี่ย85 กรัมราคาสูงละแต่ทีนี้เนี่ยเขาดียังไงนอกจากราคาที่บอกว่าเขาเรียกว่าจ่ายน้อยกว่าด้วย
อย่าลืมว่าในเรื่องของมลภาวะเป็นพิษทุกวันนี้เนาะเมลเบิร์นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะ สารโลหะหนัก
อือฮึ
ไมโครพลาสติกคือไหลลงทะเลไปหมดเรียบร้อยแล้ว
อ่ะจริง ค่ะ
แล้วลองคิดดูสิคะว่าถ้าเราจะไปป้องกันในทะเลเนี่ย
อือฮึ
เราจะเอาอะไรไปดักเขาไว้
ดักไม่ได้
ดักไม่ได้
น้ำมันไหลลงทะเล
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชม
ขยะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะปลาก็ไปทาน
เพราะฉะนั้นการทานโอเมก้า 3 จากพืชจึงเป็นการทานโอเมก้า
ค่ะ
3 ที่ช่วยเราอย่างมากเพราะว่าอะไร
อืม
การปลูกพืชเนี่ยเราควบคุมเรื่องของมลภาวะเป็นพิษได้
ค่ะ
เช่นในลักษณะของการที่เรามีใบ cer ออร์แกนิก
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะเมลเบิร์นการที่เราทานอะไรที่แบบมีใบ cer ว่าอันเนี้ยเป็นโอเมก้า
ค่ะ
3 ที่มาจากพืชที่เป็น USDA ก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจว่าแน่นอนเลยฉันได้โอเมก้า
ค่ะ
3 pure ๆนะฉันไม่ได้ได้มาจากไม่ได้ได้มาปนสารปนเปื้อนนะ
อ่า เราสามารถควบคุมได้ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูก
ถูกต้อง ถูกต้อง
การผลิตโรงงานทุกอย่าง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างระหว่างการทานโอเมก้า
อืม
3 จากพืชและการทานโอเมก้า 3 จากสัตว์
ไม่ต้องกลัวสารปนเปื้อนที่
จะตามมาด้วย
แล้วเราสามารถควบคุมกระบวนการผลิตได้ทุกขั้นตอนแบบนี้ฟาร์มอยู่ที่ไหนคะพี่เอ๋
ฟาร์มของเรานะคะเหมือนอย่างที่เมื่อกี้พี่เอกเกริ่นไปตั้งแต่แรกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยอ่ะก็คือเส้นศูนย์สูตรเราเป็นเส้นเดียวกันกับทางเปรูเพราะฉะนั้นในแถบภาคเหนือของเราเนี่ยจึงมีจุลินทรีย์อยู่ในดินแล้วก็มีภูมิอากาศมีความเหมาะสมที่จะทำให้ต้นดาวอินคาเนี่ยเติบโต
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของโอเมก้า 3 ที่มีคุณค่าสูงมาก
ถูกต้องนี่คือประโยชน์ของถั่วดาวอินคานะคะคุณผู้ชมรีบโทรมาช้อปปิ้งได้เลยค่ะ 02-1234-999
โปรโมชั่นสุดพิเศษ SHALOM น้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดแคปซูล 3 ขวด 60 แคปซูล ราคาเพียง 1,290 บาท แต่แค่นั้นยังไม่พอ รับฟรี น้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดน้ำ มูลค่ากว่า 300 บาท สำหรับลูกค้า SHOP Channel เท่านั้น
แบรนด์ชโลมของเรา น้ำมันถั่วดาวอินคาจากแบรนด์ชโลมนี่ดียังไงคะ
เป็นอะไรที่เราต้องบอกว่าเรามีมาตรฐานนะน้องเมลเบิร์น
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานแรกที่เราได้เลยนะคะคุณผู้ชมนั่นคือมาตรฐานในเรื่องของการปลูกเหมือนที่เมื่อกี้เราย้ำกันไปแล้วว่าการทานโอเมก้า
อือหือ ค่ะ
3 จากพืชเนี่ยทำให้เราควบคุมในเรื่องของมลพิษได้เวลาที่เราทานโอเมก้า
ค่ะ
3 เข้าไปเนี่ยจึงทำให้เราไม่ต้องทานอะไรที่ปนเปื้อนเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นอันดับแรกแปลงปลูกของเรานะคะมีใบ
อ่า
cer USDA
อือหือ
ซึ่งใบ cer เนี้ยเป็นใบ cer ที่สามารถส่งออกในประเทศอเมริกา
โอ้โหไม่ใช่ว่าจะได้กันมาได้ง่ายๆ
น้องเมลเบิร์นเพราะฉะนั้น ถูกต้องหมด
ค่ะ
เขาเรียกอะไรหมดกังวลเรื่องของแหล่งเพาะปลูก
อือหือ ค่ะ
ส่วนต่อมาในเรื่องของการผลิตด้วยความที่โรงงานของเราเนี่ยเป็นโรงงานกรรมวิธีการผลิตแบบสกัดเย็นเพราะฉะนั้นในส่วนของใบ
อ่า ค่ะ
cer โรงงานเราจึงมีทั้ง GMP
ค่ะ
HACCP Halal คนที่เป็นมุสลิมก็สามารถทานได้ใบ cer ของเราเนี่ยสามารถทำให้คนที่เป็นมุสลิมหรือว่าคนที่ต้องการความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพเนี่ยทานได้แน่นอน
ถูกต้อง
แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือด้วยกรรมวิธีการผลิตที่เมื่อกี้ย้ำไปแล้วว่าเป็นการสกัดเย็นการสกัดเย็นเนี่ยบางท่านอาจจะไม่เข้าใจน้องเมเบิล
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
การสกัดเย็นเป็นเหมือนกับการที่เรานำเม็ดสีขาวๆเม็ดที่น้องเมเบิลโชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะนำมาบีบรวมกันเพื่อสกัดเอาน้ำมันที่ออกมาจากตัวเขาเนี่ยเอาแค่ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมน้ำมันแรกเท่านั้นเหมือนเวลาที่คุณผู้ชมไปตลาดหรือว่าไปซื้อหัวกะทิอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราซื้อหัวกะทิเราจะได้ความเข้มข้นของหัวกะทิแต่ถ้าเราซื้อหางกะทิเราจะได้น้ำผสมมา
อืม เราจะจางๆ
เราจะจางๆ
แต่อันนี้เหมือนกับเปรียบเทียบว่าความเข้มข้นเนี่ยเป็นหัวกะทิเลย
ถูกต้อง
เราใช้กรรมวิธีการสกัดเย็นเพื่อไม่ให้ความร้อนเนี่ยทำร้ายคุณประโยชน์ของเขา
ถูกต้องเลยน้องเมลเบิร์นและที่สำคัญคือพอเราสกัดเสร็จเราจะได้กากเราไม่ได้เอากากมาบีบอีกรอบนะ
ค่ะ อ่า
เราไม่ได้เอาหางมันมาทำอีกรอบเราเอาเฉพาะหัวแล้วเราบรรจุแคปซูลเนี่ยแคปซูลของเราทุกเม็ดเราคัดมาอย่างดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมใน1แคปซูลตรงนี้เรามีใบ cer เลยนะคะซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยอาจจะหาได้แต่เขาอาจจะไม่มีใบ cer รับรองตรงนี้
เขาอาจจะไม่กล้าโชว์ใบ cer
ว่าโอเมก้า3ของเรามีสูงสุดถึงเท่าไหร่คะ
มีสูงสุดถึง 45% เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นใบ cer จากที่ไหนคะพี่เอ๋
เป็นใบ cer ของ Intertek และที่สำคัญทุกล็อตการผลิตของเราเมื่อเราสกัดน้ำมันออกมาได้เนี่ยเราจะมีการเช็คใบ
อือฮึ ค่ะ
cer ทุกครั้งเราไม่ได้เอา
ค่ะ
reuse ใบ cer นะคะไม่ใช่เอาครั้งเดียวไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวทุกครั้งที่เราสกัดเย็นออกมาเราจะต้องเช็คก่อนที่เราจะส่งให้กับคุณผู้ชมเราดูแลคุณผู้ชมเหมือนเราดูแลคนในครอบครัวถ้าคุณผู้ชมดูจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
number เลขที่4อะค่ะจะเขียนว่าโอเมก้า3ถ้าเราดูช่องต่อมาจะเห็นว่าเขียนไว้ว่า
ค่ะ อือฮึ
45.13% นั่นแค่โอเมก้า3นะเมเบิลยังไม่รวม
ค่ะ
6 และ 9 อย่าลืมนะว่าดาวอินคาเนี่ยเขามีโอเมก้า 3 6 และ 9 คือการทานโอเมก้า
ค่ะ
3 ที่ดีนะคะคุณผู้ชมจะต้องทานโดยที่ balance กันระหว่าง 3 6 และ 9 บางแบรนด์เนี่ยมีแค่
อืม
3 อย่างเดียว
ค่ะ
แต่ 6 กับ 9 ไม่ได้มาด้วย
แล้วเป็นเขาเรียกว่าสารที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นมาเองได้
<laughs> ถูกต้องแล้วพอเขามาเป็นแพ็กเกจรวมกัน 3 ตัวเนี่ย 3 6 9 รวมกันเรามีมากถึง
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์คิดดูว่าใน 1 เมล็ด
อา
1 แคปซูลของเราเนี่ยมีโอเมก้าทั้งหมด
ค่ะ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โหมีตั้งแต่โอเมก้า3 6และ 9ที่มีส่วนช่วยมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ถูกต้อง ใช่เลยค่ะ
นะคะคุณผู้ชมใน1ขวดเนี่ยจะมีจำนวนถึง60แคปซูลด้วยกันเดี๋ยวขออนุญาตโชว์แคปซูลลักษณะแคปซูลจะทานง่ายถ้าเป็นผู้สูงวัยทานไปเนี่ยจะเป็นแคปซูลแบบนิ่ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมแบบนี้
สะดวกกับการพกพาด้วยบางท่านไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือบางท่านอาจจะซื้อกลับไปเป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเหมาะกับการทานที่ผู้ใหญ่จะได้ทานได้ง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ อา
ส่วนตัวที่เป็นของแถมนะที่เป็นแบบชนิดขวดตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับบางท่านอาจจะอยากทานผสมกับนมผสมโอเมก้า
ค่ะ
3 เราก็สามารถใช้รุ่นตัวแถมเนี่ยที่เป็นตัวขวดอะค่ะ
ค่ะ
เทใส่ช้อนชา ครึ่งช้อนชาหรือ1ช้อนชาเทแล้วก็ผสมกับนมของเขาหรือผู้ใหญ่บางท่านอาจจะชอบดื่มกาแฟ หรืออย่างพี่เออย่างเงี้ย
ค่ะ
ชอบมากเวลาทานสลัด
อ๋อก็ใส่ลงไป
แทนที่เราจะต้องใส่น้ำมันตัวอื่นเราก็
อือฮึ
โอเมก้า3ของเราเนี่ยแหละผสมกับสลัดเพราะว่าทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงเราได้โอเมก้า3ด้วย
ค่ะ อันนี้สามารถผสมอาหารได้เลยใส่ทีละค่รึ่งช้อนชาหรือว่า1ช้อนชาก็ได้
ใช ใช
ถ้าเป็นแบบขวดล่ะคะพี่เอ๋เราควรทานวันหนึ่งกี่แคปซูล
่ โดยตัวส่วนตัวพี่เอ๋เนาะเอาตัวพี่เอ๋เองด้วยความที่เราเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงพี่เอ๋ทานวันละ2แคปซูลก่อนนอน
ได้เลยค่ะ 2แคปซูลก่อนนอน
ใช่2แคปซูลก่อนนอนคือมีลูกค้าของเราบางคนเนาะโทรมาคุยกับเราเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อก่อนนะเขาอาการไม่ค่อยโอเคเลยคือเขานอนหลับไม่ค่อยคือหลับไม่ลึกอะชอบนอนตื่นกลางดึกอะไรเงี้ยพอเขาได้ลองทานโอเมก้า3ทานชาโลมเฮลท์ของเราเนี่ยแหละเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาหลับสบายขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตื่นมาแล้วสดชื่นอย่างที่เมื่อกี้เราย้ำไปกันในเรื่องแรกก็คือว่าไขมันที่ดีที่สุดเนี่ยต้องอยู่ที่สมองนะ
ในเรื่องของการทำงานส่งประโยชน์ต่อร่างกายเขาทำงานยังไงคะพี่เอ๋
โอเมก้า3อะค่ะพอโอเมก้า3เข้าไปในร่างกายเนี่ยอย่าลืมว่าวิตามินบางตัวเนี่ยต้องละลายในน้ำมันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
วิตามินที่เราทานเข้าไปหลายๆยี่ห้อเขาไม่สามารถละลายได้ในน้ำเนาะเพราะฉะนั้นการทานโอเมก้า3เนี่ยก็จะช่วยทำให้วิตามินเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปดูดซึมในร่างกายทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเติมสารอาหารให้ร่างกายทำให้ร่างกายเราสดชื่นขึ้นถ้าเมื่อไหร่ที่เส้นเลือดเราสะอาดอะค่ะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมทานอะไรเข้าไปก็แล้วแต่สารอาหารที่มีประโยชน์เหล่านั้นนะก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของคุณผู้ชมนะคะและที่
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเส้นเลือดมีนู่นมีนี่ผนังแบบอย่างนี้คุณผู้ชมเวลาเลือดไหลเนี่ยนะคะมันก็จะไม่สะดวก
เลือดหมุนเวียนไม่ด
จะไม่โฟละ
ี ถูกต้องเลยเราก็จะเกิดอาการหน้ามืดเวียนหัวต่อให้เราทานอะไรที่ดีๆเข้าไปแค่ไหนก็เหอะร่างกายดูดซึมไม่ได้อะ
ค่ะ ถูกต้อง
มันก็ขับออกไปอยู่ดี
จริง
จริงไหม
จริง
พอเส้นเลือดเราสะอาดเวลาเราทานอาหารเสริมหรือเราทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำให้ร่างกายเราสดชื่นแข็งแรง
แล้วในเรื่องของกระบวนการผลิตคุณผู้ชมเรามีมาตรฐาน GMP รองรับนะคะมีใบ cer อันนี้จะเป็นขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างเราใส่ใจ
ใช่ค่ะ
เรามีมาตรฐานสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วย
มั่นใจได้ในใบเซอร์
ค่ะมีเลขคอทุกอย่างครบถ้วน
<laughs> ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ความร้อนในขั้นตอนกระบวนการผลิตด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นการสกัดเย็นทั้งหมด
ใช่ค่ะ จะเห็นว่า packaging ของเราก็สวยงามนะเมลเบิร์น
ส่งออกที่ไหนบ้างนะคะพี่เอ๋สิงคโปร์
ส่งออกในประเทศสิงคโปร์ไต้หวัน
ค่ะ โอ้
มาเล
โอ้
ญี่ปุ่น เกาหลี มีแล้ว
ค่ะ แสดงว่าในโซนเอเชียนี่เขาก็ดูแลใส่ใจสุขภาพเหมือนกัน
ใช
เห่มาะกับใครใครทานได้บ้างคะ
เหมาะกับคนที่เริ่มหันมาดูแลสุขภาพของเรา จริงๆ อยากบอกว่าคุณแม่พี่ก็ทาน
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่พี่อายุ 70 กว่า
โอ้
ท่านเริ่มทานมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้ว คือจริงๆ อยากบอกว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เราเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าพอเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็เริ่มทานอาหารที่มีไขมันสะสมมาเรื่อยๆ
จริง
พอเราเริ่มอายุเราเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยไขมันมันก็จะตามมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอายุสัก
ถูกต้อง
40 ขึ้นไปเราควรหันมาดูแลตัวเองได้แล้ว
การเผาผลาญเริ่มไม่ดีละ
ถูกต้อง
ก็ต้องดูแลร่างกายทานได้ตั้งแต่วัยทำงานคุณผู้ใหญ่ก็สามารถทานได้
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นไขมันในเลือดสูง
ค่ะคอเลสเตอรอลสูง
ใช่ ถูกต้อง
ก็จะเหมาะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
999
โปรโมชั่นสุดพิเศษ ชาโลมน้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดแคปซูล 3 ขวด 60 แคปซูล ราคาเพียง 1,290 บาท แต่แค่นั้นยังไม่พอ รับฟรี น้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดน้ำ มูลค่ากว่า 300 บาท สำหรับลูกค้า SHOP Channel เท่านั้น
ถ้าพูดถึงแบรนด์ชโลมนี่มีมากี่ปีแล้วคะ
จริงๆบริษัทเราเนี่ยมีประมาณเราเริ่มต้นมาได้ 8 ปี
ค่ะ
แต่ว่าช่วงแรกของเราเหมือนอย่างที่พี่เอ๋บอกไปว่า
อือหือ
เป็นช่วงของการที่เราส่งเสริมให้เกษตรกรของประเทศไทยเนี่ยได้เริ่มปลูก เพราะฉะนั้นในส่วนของการที่เราเริ่มทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว
ค่ะ
product แบบนี้เนี่ยได้มาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะน้องเมเบิล
แล้วเทคนิคในการปลูกเดี๋ยวคุณผู้ชมมั่นใจได้เราไม่มีใช้พวกสารพิษ
แน่นอนใบ cer USDA การันตีค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าพวกปุ๋ยเคมีตรงนี้จะอยู่ที่ภาคเหนือของประเทศไทยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
feedback ของลูกค้าที่ช้อปปิ้งไปไม่ว่าเราจะไปออกบูธ หรือแม้กระทั่งลูกค้าที่ช้อปปิ้งออนไลน์ไปเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ จะเห็นว่าไม่มีใครซื้อกระปุกเดียวอะค่ะ <laughs> ไม่เชื่อดูรูปได้เลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> มีภาพมายืนยันคุณผู้ชมเนี่ย 2กระปุก 3 กระปุก
มีภาพมายืนยัน ใช่คือจะเห็นว่ามีบางท่านเนี่ยพอเห็นเราออกบูธคือเขาเห็นเราขายในรายการทีวีด้วยไงพอเห็นเราออกบูธปุ๊บ6กระปุกยังมีเลยคือแบบไม่ต้องบิ้วขายอะเอาอย่างนี้ดีกว่าแค่บอกว่าประโยชน์ของโอเมก้า3ดียังไงอะก็แบบอุ๊ยออกบูธเหรอเอาเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ ลูกค้าพอเห็นแบบโอ้โหไปออกบูธที่ไหนหรือบางทีมีจัดโปรเนี่ยคุณผู้ชมรีบโทรมาช้อปปิ้งกันแล้วหรือบางทีก็ตามไปมีแฟนคลับไปที่บูธเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเห็นว่า
แต่วันนี้เซ็ตของเราราคาคุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามากตกแล้ววันหนึ่งเนี่ย10 กว่าบาทเมลเบิร์นใช่ค่ะอย่างภาพที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้สไลด์ที่ผ่านไปจะเห็นว่ามีชาวต่างชาตินะบางท่านเป็นเกาหลีคือด้วยความที่คนเกาหลีเนี่ยเขา
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
culture ของเขาเนาะเขาวัฒนธรรมเขาชอบทานถั่วอยู่แล้วแล้วเขาจะรู้จักซาชาอินชิเพราะฉะนั้นพอเขาเห็นว่าเอ้ยมีการแปรรูปเป็นน้ำมันด้วยเหรอเนี่ยเขาก็จะชอบคือคนเกาหลีดูแลสุขภาพนะจะเห็นว่าผู้สูงวัยเกาหลีเนี่ยแข็งแรง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม จริง
แข็งแรงถ้าใครเคยไปเที่ยวเกาหลีเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นจะเห็นว่าปีนเขากันได้อะ
แข็งแรงกระฉับกระเฉง
ใช่ใช่
อ๋อเขาก็ต้องดูแลตัวเองแบบนี้แต่ไม่มีใครซื้อกระปุกเดียวจริงนะเสียงตอบรับดีบางท่านไม่ได้ซื้อแค่ตัวเองทานให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนในบ้านทานด้วยอ่ะเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ จะเห็นว่าไม่มีกระปุกเดียวค่ะ
นี่คือชาวต่างชาติเมื่อสักครู่นี้เห็นโอเคแตง
ประมาณนั้นใช่
<laughs>
ก็บอกแล้วว่าส่งออกต่างประเทศ WhatsApp ยังมีเลยนะคะแชทมาคุยกันว่าแบบที่สิงคโปร์แบบตอนนี้ของขาดแล้วนะคะเมื่อไหร่จะส่งอะไรประมาณนี้
ค่ะ นี่เขาบอกว่าถ้าจะซื้อดาวอินคา4 ขวดราคาเท่าไหร่คะ
ใช่นี่คือเสียงตอบรับที่เราเก็บ story มาบางส่วนจริงๆมีเยอะกว่านี้นะถ้าเอามา run ทั้งหมดเนี่ยไม่น่าพอ <laughs> เวลาไม่พอจริง
<laughs> เวลาไม่พอจริงๆ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะทักมาขอบคุณ
ๆอันนี้ก็ทักมาขอบคุณเห็นไหมคะ เป็นการบอกว่าขอบคุณชาโลมเฮล
ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยช้อปปิ้งไปทานแล้วถูกอกถูกใจแต่มีท่านหนึ่งเนี่ยไปเยี่ยมโรงงานด้วย
ใช่ค่ะ ที่
แล้วก็ทานด้วย
จะบอกว่า guest ท่านนี้ special มาก
special จริงๆนะคะก็คือแม่ป๊อปไฮโซ
ถูกต้องเลย
ไปเยี่ยมถึงโรงงาน
คือพี่ป๊อปทานแบรนด์ของ SHALOM Health มาได้สักระยะหนึ่งแล้วแล้วพี่ป๊อปบอกว่าเฮ้ยน้องเอ๋ดีอ่ะคือสุขภาพพี่ป๊อปดีขึ้น
ค่ะ แล้วพี่ป๊อปนี่โอ้โหแฟนคลับในช่องของเราเยอะมากแล้วมาทำรายการทีไรนี่ไม่รู้ว่าเอาพลังมาจากไหน
ถูกต้องคือเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าแม่ป๊อป
ค่ะ
มาเป็นการันตีให้อ่ะอยากบอกคุณผู้ชมว่าเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าแบรนด์ชาโลมของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้มาตรฐานแล้วแตกต่างจากยี่ห้ออื่นแน่นอน
เคยสงสัยนะพี่เอ๋โอ้โหพี่ป๊อปทำรายการมาบางทีชั่วโมงครึ่งสองรอบนะ
power energy พี่ป๊อปเยอะมาก
ไม่เคยลดลง
ถูกต้องสดใสตลอดเวลา
พลังทำไมแข็งแรงได้ถึงขนาดนั้น
50 กว่ายังสดใสอะ
นี่คือเคล็ดลับ
ส่วนหนึ่งแต่อย่าลืมว่าพี่ป๊อปอย่างที่เมื่อกี้พี่เอกเกริ่นไปว่าพี่ป๊อปทานอาหารเสริมเพราะฉะนั้นการทานดาวอินคาหรือว่าการทานโอเมก้า
อ๋อ ค่ะ
3 เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้วิตามินต่างๆที่เราทานเข้าไปหรืออาหารเสริมที่เราทานเข้าไปเนี่ยช่วยดูดซึมได้ดีขึ้น
ค่ะ หรือว่าอาหารที่เราทานเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ประโยชน์จากอาหารตรงนั้นได้ดีขึ้น
ถูกต้องเป็นเหมือนการเปิดประตูค่ะ
ค่ะ
โอเมก้า 3 เหมือนด่านเปิดประตูต้อนรับสารอาหารดีๆเข้าสู่ร่างกาย
ทีนี้ถามนิดนึงว่าใครเหมาะที่จะทานชโลมบ้างคะ
ก็คนที่มีปัญหาในเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็คนที่ต้องการการเขาเรียกว่าอะไรบำรุงสมองที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเนาะว่านมผสมโอเมก้า 3และอีกส่วนหนึ่งก็คือทุกวันนี้เนาะน้องเมมเบอร์โรคภัยไข้เจ็บมันล้อมตัวเรา
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ถูก
ไวรัสเอ่ย blah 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 เอ่ยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคือว่าง่ายๆถ้าร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ยต่อให้เชื้อโรคต่อให้ผู้ร้ายมันมาถึงตัวเราอะ
ค่ะ ค่ะ อือ ไม่เป็นไรเราเหมือนมีด่าน
ภูมิคุ้มกันเราจะเป็นการ์ดเป็นเหมือนรั้วที่คอยปกป้องบ้านให้ทำให้มันไม่สามารถที่จะเจาะเข้ามาในตัวเราได้ง่ายๆถูกต้องประมาณนั้นเลยที่สำคัญ
อ๋อ ค่ะ อ่า ไม่ให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายๆ อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าแม่ป๊อป <laughs> เพราะเมื่อกี้เราเกริ่นถึงแม่ป๊อปแม่ป๊อปบอกว่า
ค่ะ
ต้องไปดูถึงโรงงาน
อือหือ
คือพี่ป๊อปเนี่ยไปดูถึงขั้นตอนคือพี่ป๊อปเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคือพี่ป๊อปเป็นคนที่ถ้าจะคัดเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ป๊อปต้องไปรู้เองเห็นเองสัมผัสเองซึ่งจะเห็นว่าจะมีคลิปของพี่ป๊อปหลังจากนี้ด้วย
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วจะทราบถึงประโยชน์นะคะของน้ำมันถั่วดาวอินคารีบโทรมาช้อปปิ้งได้เลย 02-1234-999
1 วันเต็มๆนะป๊อปกำลังอยู่กับคุณเอและนี่มาถึงการเยี่ยมชมโรงงานเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้พี่ป๊อปไว้ใจแล้ววันนี้โรงงานแล้วก็บริษัทของคุณเอที่เป็นเจ้าของก็ไว้ใจพี่ป๊อปในการให้พี่ป๊อปมาถึงโรงงานเลยมาดูทุกขั้นตอนการผลิตจนถึงนี่ที่อยู่บริเวณนี้นะคะมากกว่า 10,000 กระปุกเตรียมที่จะส่งให้กับ FC ลูกค้าที่ดูรายการในช่องนี้อยู่ด้วย
แน่นอนเลยค่ะพี่ป๊อป
ในหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะก็หยิบมาให้ดูก็จะมีการซีลเรียบร้อยและแน่นอนที่สุดนะคะชโลมเฮลนะคะซึ่งเป็นโอเมก้า369ของถั่วดาวอินคาเดี๋ยวให้คุณเอ๋เปิดให้ดูเลยจะได้ขวดใหม่ล็อตใหม่วันเดือนปีการผลิตที่ใหม่และที่สำคัญนะคะขวดก็มีการซีลอย่างดีนะคะ นี่ ดึงออกนี
น่ี่ ซีมาอย่างดี
นะครับพอเราซีลเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะเปิดตรงนี้
น้ำมันสีเหลืองอลาม
น้ำมันสีเหลืองใส แล้วต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะเรามักจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับตราสัญลักษณ์แต่ว่า <coughs> ของบริษัทนี้
ได้
ได้ฮาลาล
มีฮาลาล
นะคะได้
ค่ะ
GMP ที่มาตรฐานอยู่แล้ว
ใช่ HACCP
ที่เป็นของโรงงานนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้ส่งออกด้วยแต่คนไทยมีโอกาสที่จะได้ของดีๆแบบนี้เรียกว่าเป็นพรีเมียมของ
ใช่ค่ะ
ดาวอินคาเลยเป็นพรีเมียมของโอเมก้า369จริงๆแล้วนะคะน้ำมันที่สกัดจากถั่วดาวอินคาเนี่ยมีหลายเกรดแต่วันนี้ป๊อปไฮโซและคุณเอ๋เราเลือกเกรดที่ดีที่สุดเป็น
ต้องเลยค่ะ
Exclusive Brand เป็นพรีเมียมที่สุดที่คุณจะได้โอเมก้า369ครบครันเมื่อกี้เราไปดูกระบวนการต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเพราะว่าคุณจะเห็นว่าการลงทุนนั้นมหาศาลหลายล้านบาทมากๆเลยก่อนจะมาเป็นโรงงานที่มาตรฐานแบบนี้อยากจะฝากบอกอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะ
ถูกต้องเลย อยากฝากบอกว่านึกถึงดาวอินคานะคะต้องชาโลมเฮลนะคะเพราะว่า
ใช่
แบรนด์ดีมีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออก
และเป็นแบรนด์ที่ป๊อปไฮโซเลือกในการรับประทานแล้วกินมานานมากแล้วจนตัดสินใจเชื้อเชิญที่จะมาออกในรายการขอบคุณค่ะ
ถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษ ชาโลมน้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดแคปซูล 3 ขวด 60 แคปซูล ราคาเพียง 1,290 บาท แต่แค่นั้นยังไม่พอ รับฟรี น้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดน้ำ มูลค่ากว่า 300 บาท สำหรับลูกค้า SHOP Channel เท่านั้น
ในชั่วโมงนี้นะคะ นอกจากแคสเมเปิลอยู่กับพี่เอแล้ว ยังมีแขกรับเชิญหนึ่งท่านเป็นตัวแทนของผู้ใช้จริงด้วย ขอต้อนรับคุณแม่อ้อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่อ้อยก็คือคุณแม่ของพี่เอนะคะ
คุณเปิ้ล ค่ะ
คุณแม่อ้อยถามนิดนึงเลยว่า ก่อนหน้านี้สุขภาพของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
ก่อนหน้านี้ที่แม่ยังไม่ได้ทานแม่จะมีไขมันในเม็ดเลือดสูงแล้วเวลาแม่นั่งที่ไหนลุกขึ้นแม่จะเวียนหัวหน้ามืด
ว้าว
ค่ะแล้วพอเวลาแม่มาทานเนี่ยประกอบกับที่ว่าแม่ คุมอาหารในตัวเองด้วย
ควบคุมของมันของทอด
ของมันของทอดแม่
น้ำตาล
ไม่ทานส่วนใหญ่แม่จะนึ่งเอา
ค่ะ
ค่ะ แม้กระทั่งปลาทูที่ซื้อมาจากตลาดแม่ก็ใช้นึ่งเอา
อ๋อไม่เอาไปทอด
ไม่ทอด
คือดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ทานชโลมด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
แม่อายุ73 ปีแล้วลูก
โอ้โหคุณแม่ยังแข็งแรงดีใจแทนพี่เอ๋จริงๆ <laughs> คุณแม่ยังแข็งแรงมาก
6 โมงเช้าแม่ตื่นขึ้นมานี่แม่ก็ออกมาเดิน
ค่ะ
พอเดินเสร็จแม่ก็ถีบจักรยาน
ค่ะ
ที่อยู่กับบ้านน่ะ
โอ้ออกกำลังกายด้วยคุณแม่แข็งแรงมากเลยอ่ะ
ออกกำลังกายด้วยลูกแล้วก็ต้องคุมอาหารให้กับตัวเองด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพอทาน น้ำมันถั่วดาวอินทราเข้าไปแล้วก็ไปทานของทอดของมันของอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ค่ะ อ๋อก็ต้องดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งคุณแม่ฝากอะไรถึงคุณลูกค้าทางบ้านหน่อยบางคนเขายังลังเลใจกันอยู่
คุณลูกค้านะคะถ้า คือทานน้ำมันถั่วดาวอินทาของชาโลมแล้วเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองไม่ต้องทานของทอดไม่ต้องทานของมันแล้วก็หมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
อ
ค่ะ
ย่างคุณแม่เนี่ยอายุ 73 แล้วแม่มีความสุขอยู่กับลูกอยู่กับหลานถ้าอยากจะมีความสุขกับลูกกับหลานเลี้ยงลูกหลานนานๆก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะคะ
ค่ะ จะได้อยู่กับคนที่คุณรักไปนานๆแบบนี้ขอบคุณคุณแม่อ้อยมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากไว้เลยเซตนี้คุ้มค่ามากๆเพราะว่า1กระปุกคุณผู้ชมราคาเต็มอยู่ที่890 บาทนะคะรีบโทรมาได้ 02-1234999 ชั่วโมงนี้ขอบพระคุณพี่เอ๋มาก
ขอบคุณค่ะ
พูดเก่งมากเลยขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs>
ช้อปปิ้งได้เลยค่ะเซตนี้เปิดตัววันนี้วันแรกนะคะมีจำนวนแค่หลัก10เท่านั้นเป็นชโลมค่ะน้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดแคปซูลนิ่มได้รับไป3กระปุกรหัสสินค้า 121395 มีของแถมให้ด้วยนะคะรับเพิ่มเป็นน้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดโดยวิธีธรรมชาติ shop price 1,290 บาทจากราคาเต็มเซตนี้ 2,670 บาทค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษ ชาโลมน้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดแคปซูล 3 ขวด 60 แคปซูล ราคาเพียง 1,290 บาท แต่แค่นั้นยังไม่พอ รับฟรี น้ำมันถั่วดาวอินคาชนิดน้ำ มูลค่ากว่า 300 บาท สำหรับลูกค้า SHOP Channel เท่านั้น